มีบุญกับหนุนทรัพย์ค่ะ นอนสบายจังเลยนะ หนุนทรัพย์ หนุนทรัพย์ครับ สบายไหมลูก มีบุญกับหนุนทรัพย์ค่ะ โชคดีอยู่ตรงนี้ค่ะ โชคดี โชคดี สามพี่น้องค่ะ หนุนทรัพย์ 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 ดูท่านอนด้วย ว้าย นอนสบายแท้ ฮะ นอนสบายแท้ลูก หนุนทรัพย์ ใช่ ใครกวนวะ แม่มากวนเนี่ยกำลังนอนสบายสบายเนี่ย นอนสบายแท้วะ เอ็นดูท่านอนไหมคะ น้องมีบุญกับน้องหนุนทรัพย์ค่ะ ตัวผู้ตัวเร็วมากเลย นอนกอดกันสองพี่น้อง เอ็นดูจังเลยค่ะ มีบุญ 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 น้องมีบุญ มีบุญ นอนสบายเลยนะ หืม มีบุญ มีบุญ น้องมีบุญ อือหือ อะไรจะนอนนิ่งขนาดนี้คะ แม่ นอนฟังเทศสบายเลยนะ หนุนทรัพย์ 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 นอนสบายเลยนะ หนุนทรัพย์ มีบุญ ขา หิวอะไรลูก น้องมีบุญหิวอะไร หิวอะไรลูก กระเจี๊ยบ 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 ว่าไงลูก เอ้ยว่าไงคะ เล่นอะไรกระเจี๊ยบเล่นอะไร ว่าไง กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ โชคดี โชคดี
กินนมผิดแม่ แต่ก็มีนมโด่งนะ เพราะว่ามันจะคลอดลูก
อืม โตแล้วนะลูกยังกินนมอยู่เหรอหืม
แม่ให้มันตัวเท่านี้มันถึงมันจะไม่กินนม
เหรอ
ไอ้นมตัวเล็กมันก็มีอยู่